หนึ่งจริง
อ้าว
หนึ่งจริงๆครับหนึ่งจริง
อืม หนึ่งยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไปงาน
Kap tan dam sing นะคะ
งานอะไรนี่แหละ
อืม
งานงานกฐิน
งานกฐินก็เลยเจอกันที่หมอลำ
งานกฐิน ครับบังเอิญเจออาจารย์อยู่ข้าง
อืม
ครับ
อาจารย์ก็เลยหยิบ
ๆใช่ครับก็เลยขออาจารย์หยิบให้อาจารย์ก็หยิบให้
ได้กี่ใบครับ
ได้สองใบครับกับ
โอ
สองใบ
เงินครั้บ
ย
ที่อื่นอีกเยอะอยู่
แล้วเอางวดนี้งวดนี้งวดนี้เอางวดนี้จะให้อาจารย์หยิบให้กี่ใบเอ่ยมีเท่าไหร่เอาหมดเนาะ
อ๋อ
ครับ
ถ่ายโค้งมาเลยครับเอาน้ำปู่ไหมพี่
เอาเดี๋ยวรอสักครู่
อืมคืองวดก่อนคือให้
ครับ
ให้อาจารย์หยิบให้
อาจารย์หยิบให้
ครับวันนี้
นะครับหยิบให้
สอง
ก็จะ
พร้อมกับ
ใบนะคะ
ให้อาจารย์หยิบให้เหมือน
เจอกันอยู่หมอลำได้โชคเลย
ครับ
นี่รอลุ้นตัวเลขนี้ด้วยเนาะ
ครับผมก็เลยมาทำบุญกับอาจารย์วันนี้
แล้วก็ให้อาจารย์หยิบให้ มัน
ได้ครับใส่ได้ครับ
มั่นใจเลขอาจารย์ตัวไหนครับ เยอะ
ผมชอบเจ็ดหนึ่ง
หมอลำบัวขาว
เจ็ดหนึ่งให้อาจารย์หยิบให้เนาะ
อืม
ครับ
ครับผม
กี่ใบดี
ผมก็เลยยิ้มให้เรา
เท่าไหร่ก็เอานะครับวันนี้
โอ
เท่าไหร่ก็เอาเด้อ
้
มาทุ่ม
อาจารย์ครับเท่าไหร่ก็เอาครับ
ทุ่มทุ่มทุ่มวันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
อืม
แชร์ในเพจอาจารย์ละ
อืม
แชร์ในเพจอาจารย์ว่าเอออ่าว่า
อาจารย์ไปเจอกันที่
วันนี้ ขอฝากชีวิตไว้กับอาจารย์
โอ้ฝากชีวิตไว้กับอาจารย์เลยนะงวดนี้งวดนี้
ใช่
หมดหนี้เพราะอาจารย์เลยเนาะ
ครับขอให้หมดหนี้งวดนี้
เอา
งวดที่แล้วมันมันมันจ่ายไม่เต็มมันก็เลยได้น้อย
ใช่ อืม
แต่งวดนี้ขอแบบหนักๆหน่อยขอลอตเตอรี่ก็พอ
นะ
รางวัลที่สองก็ได้
เอานะครับ
อืม
ตอนนี้รางวัลที่หนึ่งก็ดี
นี่
ขอหนึ่งพอจบ
หวังหวังหวังรางวัลใหญ่ไปเลยเนาะครับเนาะเออทุ่มไปเลย
ครับผมใครๆก็หวังรางวัลใหญ่นั่นแหละ
ครับ
แต่รอบนี้ขอใหญ่พอแล้วรางวัลเล็ก
ใหญ่สุด คุณพี่อยู่อยู่จังหวัดอะไรครับนี่
บัวขาวครับอยู่บัวขาว
อยู่บัวขาวเอง
อืม
แมนครับ
อยู่บัวขาว
อยู่บัวขาว
ใช่อยู่บัวขาว
อืม ไปเจออาจารย์ที่งานครับ
ไปเจออาจารย์ที่งานวันนั้นน่ะอยู่ข้างๆอาจารย์พอดี
อืม
เอ
อืม
ก็เลยเจอก็เลย
า
ได้หวัดดีอาจารย์ก็เลยแบบว่าเพราะว่าศรัทธาในตัวอาจารย์
ครับ
ครับเพราะว่าที่แรกก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่หรอกพอเข้ามาแล้วรู้สึกว่า โอ้ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริง ก็เลยชวนน้องชวนอะไรมา
อืม ครับ
ก็ได้หมดเนี่ยมาครั้งแรกได้ลอตเตอรี่ห้าใบ
ฮะ โอ้โห
ครั้งแรกก็เลยเนี่ยก็เลยน้องก็เลยมาอีกครับวันนี้
นั่น
อืม
แล้วก็เพื่อนก็ไปหมุนล้อได้หกสามงวดนั้นก็ได้
ก็ได้อีก
ใช่ครับก็ครั้งแรกเหมือนกันที่พามาก็ได้กันหมด
เอานะครับได้ทุกคน
ก็เลยศรัทธาตัวอาจารย์
อืม
ที่นี่ ก็เลยมาอีก
ครับ
ในรอบนี้ก็ขอรางวัลที่หนึ่งแล้วกันนะครับอาจารย์
ครับ
สาธุ
สาธุ
โอ้อาจารย์อาจารย์อาจารย์อยู่ในมุมแล้วตอนนี้
ยืนอยู่ข้างกัน ยืนอยู่ข้างกันก็เลย
ใช่
ลอตเตอรี่มาขายพอดี
อืม
ครับ
แล้ว
ก็เลยหยิบให้เก้าหนึ่งได้เด้อ
ครับ
โอ
คนด่าเขาคัดปูคัดคน
้
เออ
ผมก็พูดไปหมดนั่นแหละ
ตรงๆเลย
แล้วพี่เขาก็วิดีโอคอลหาเพื่อน
ครับ
อืม
เนี่ยเนี่ยน้องคนเนี้ยเนี่ย
ว่าเพื่อนอ่ะ
อ่านี่คนนี้เลย
เออ
นี่คนโชคดี
โอ
ครับ
เอาพี่เขาถูกเหรอถูกจับอะไรได้นะจับลอตเตอรี่ได้เหรอ
้
ครับ
นี่คนที่ได้กี่ใบนะครับ
อืม
อันนั้นน่ะเขาได้
ได้ได้ได้ครั้งแรกที่มา
งวดนั้น
งวดแรกที่มาที่ป้าย
โอ้งวดแรกที่มา
ครับ
ไปหยิบนะได้ไปก่อนพี่เขา
พี่เขาก็เลยวิดีโอคอลให้ว่าเนี่ยเจออาจารย์เจออาจารย์
อื ม อ่า
อาจารย์หยิบลอตเตอรี่ให้ด้วยโชว์เลยเก้าหนึ่ง
อ่า
โอ
อืม้ ก็เลย
เต็มเต็มเพราะเลขออกผมโอ้นึกถึงเลย
โอ
เออผมก็เล้ย ไลน์ไปหาเพื่อนอีกว่าให้ซื้อตัวนี้นะเก้าหนึ่งไม่ต้องกลับเก้าหนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
ครับ
เพื่อให้เพื่อนมีเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแล้วก็เก้าหนึ่งไม่ต้องกลับ
ครับ
เออ
เลขอาจารย์ให้เพื่อนก็ถูกกับผม
เอา ถูกทุกคน
ถูกทุกคนที่ผมให้ก็หวยอาจารย์
ครับ
เพราะไม่ได้ซื้อเยอะซื้อแค่หวยอาจารย์ครับ
อื
อืม
ม
วันนี้ก็จะให้อาจารย์จับให้มีเท่าไหร่เอาหมดเจ็ดหนึ่งเอา
ใช่ครับ ครับ
จับหรือยังอาจารย์จับให้เขาหรือยังวันนี้
จะชอบเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง
ยังครับให้พี่เขาไหว้ปู่ก่อน
ไล่กูแป๊บหนึ่งอ่ะ
ครับ
เราไปจับ
ครับเชิญ
ครับผม
ด้วยกันนะครับท่าน
ครับผม
ครับ
ผู้ชม
อ่านะเอามีเลขทูบด้วยนะครับนั่น
ครับผม ครับผมอันนี้มาแล้วครับเจ็ด
เลขทูบ
โอ้เจ็ด
โอ้
มาแล้ว
มาเฮ้ย
อุ้ย
เลขมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็ดมา
ครับเจ็ด
อุ้ยอุ้ย
โอ้ จับ
เจ็ด
เจ็ดมาแล้วนะตัวแรก
เจ็ดครับผมเจ็ดมาแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยนิ่งๆนะครับจะ
ครับ
โอ้จืถือไว้ด้วยแล้วก็จุดด้วย
โอ้ถือไว้เลยครับนี่เจ็ดเอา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 
มันจะเจ็ดอะไรนะ
เจ็ดมาแล้วโชคดีครับ
เอาเดี๋ยวบอกนะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
โอ้อาจารย์แล้ว
อ่าถ้าชอบเจ็ดหนึ่ง
อ่ะจับเดี๋ยวไปปักเดี๋ยวไปปักก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหายเดี๋ยวจะหาย
เจ้าเจ็ด เจ้าเจ็ดหนึ่งนี่โอ้โห อันนี้ขอให้เฮงทุกคนนะครับผม
ครับ
ได้ทั้งบนทั้งล่าง
เออ
อยากไปถ่ายรูปอาจารย์มาได้เลยนะครับ
เอาไปปักแล้วไปปักแล้ว
โอ้คนไปปรับปัก
โอ้
ปักไหนเนาะ
ไม่แม่ไทยทอง
แม่ใส่ทองแน่ๆเลยโอ้โห
โอ้แม่ใส่ทอง เอาแล้ว เอาเอา
ไปดูตามไป
ดังแล้วป่านนี้นี่เรา
เอานะคุณพี่เขาตัด
ดังแล้วป่านนี้
ดิ่งมาที่แม่ใส่ทองเลยนะครับมาปักที่แม่ใส่ทองเลย
ดูเจ้าแม่ไปทอง
จุดที่เจ้าแม่ใส่ทอง เอา
เอาครับตั้งใจมาเด้อหอยลูกเลย
โอ้โห
มาขอที่แม่ใส่ทองเลย
สามตัวตรงๆ เจ็ด
ทำไมทำไมถึงเลือกมาปักไว้ตรงนี้ครับ
เออเห็นที่เขาแนะนำมาครับน้องเขาแนะนำว่ามาตรงเนี้ย
อืม
โอ้
ว่า
หยิบเอาหยิบเอาเหมือนกัน
หาพระหาแม่ เพราะว่าปกติผมจะไปตรงโน้น
ใช่ครับ
อืม
ปกติปกติผมจะไปตรงโน้นได้ก็ได้ไม่ค่อยไม่เยอะเท่าไหร่
ไปปู่องค์ดำ อืม
นะ ปกติจะเล่นไอ้พวกฮานอยพวกลาว ถ้าเป็นจุดธูปถ้ามาจะจะจะชอบจะได้ แต่ได้ไม่เยอะ
ครับ
เราก็เล่นแค่ไม่ไม่ไม่ถึงร้อยอย่างเงี้ยเล่นทีละสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้ลุ้น แต่ก็ได้จริงๆธูปมาปักสามรอบก็ได้สามรอบ
ครับ อืมอืม
ครับ อืม เหมือนอาจารย์คัดจริง
ครับ
ครับคน
คัดคน
คัดคน
คัดคนคัดคน
เพราะว่าผมยังคุยกันอยู่ว่า
ถ้าเหมือนแบบว่าถ้าเราจิตศรัทธาจริง ๆ อ่ะ มันจะนำพามาแต่เราตั้งใจมาไง
ค่ะ
อืม
ตั้งใจมา ครับ
เพราะว่าผม
อันนี้เราไม่ได้เป็นหน้าม้านะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นหน้าม้าแต่ว่าศรัทธาในตัวอาจารย์แล้วก็ที่นี่เพราะว่า เราก็ อยู่ที่บ้านเราก็เคารพไอ้พระพิฆเนศ
ครับ
บูชาพระพิฆเนศแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้เลยว่าถ้าเข้ามาแล้ว สัมผัสได้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ย
อืม
เยอะ
อืม
เราสัมผัสได้
อืม
ครับ
เอาลุ้นตัวต่อไปก่อนที่จะไป
ตอนนี้เจ็ดมาแน่นอนแล้วใช่
จับลอตเตอรี่
ครับเจ็ดมา
ไหมครับ
เจ็ดมาแล้วตัว
แน่นอน
มาแน่นอนแล้วเจ็ดนะครับ
แรก
ชอบเจ็ดอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอลุ้นไปด้วยกันเลย
วัดอยู่ไหนไม่ใช่วัดนะครับ
นี่ก็มา ปักธูปตรงที่
สำนักครับ
ต้นแม่ไซทองนะคะ
เรียกอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ครับจากพระอาจารย์เลยอาจารย์เขิน พระอาจารย์นิมนต์แน่จะมีมาได้แล้ววันพระแต่ว่าก็ยังคุยกับผมเยอะเมื่อวานเมื่อกี้
อืม
อืม
อืม เดี๋ยวปูก็จะเห็นให้เห็นดอก
ครับ
ปูขาดคนแต่ออกเนี่ยผมสาใจครับผมแลนห้องครับกู
ครับ
หยิบข้างในแล้วสองอีกผู้หนึ่งสิบใบผมหยิบ เก้าหนึ่ง สองหมื่นเนาะสิบใบ
สองหมื่นเลยครับ
ยิงเหรอ
แมน
เฮ้ย
เอา
เหมือนหนึ่ง
ไหน
ไม่เหมือนละใช่เลย
ดอกไหน
เฮ้ย
หนึ่งบ่
อันนี้ค่ะ
นะครับ
นี่นะทุกคน
โผล่มานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรา
ชัดเลย ชัดเลย
โอ้
ฮะ
ต้นลุมเลยนะ
อาจารย์ก็มาลุ้นด้วยนะฮะ
หวยที่ชอบจริง
โอ้เป็นตัวที่คุณพี่ที่จุดเนาะชอบด้วย
หนึ่งจริง
อ้าว
เจอกันที่หมอลำ
หนึ่งจริงๆครับหนึ่งจริง
หนึ่งมานะฮะเจ็ดหนึ่งนะฮะ
ๆเจ็ดหนึ่งได้เจ็ดหนึ่งจริงๆสาธุวันนี้ขอให้ได้ทุกคน
ตรงกับเลขของอาจารย์เลย
ที่เจ้าแม่ใส่ทอง
น่าจะจัดหน่อยครับ
เจ็ดหนึ่ง
ที่ยิบแม่นนะ เด็กนี่เป็นร้อยตัว เจ็ดได้เจ็ดหนึ่งออกเก้าเลยทำยังไง ต้องบอกว่ามันจุดถูกไปตรงกันอีกเนาะเก่าผม
นี่ไม่เชื่อ
มา มา
หาลุ้นสามโต
เจ็ดหนึ่งมาแล้วสีล้ำมาแล้วบัวขาวเลย
ว่าจ้างหมอลำไม่เบิ่งเลยแล้วจ้างหมอลำสิ่งไม่เบิ่งเลย
เพื่อเลยเนาะ
จ้างหมอลำมาเลย
แมน
ตัวตัวที่สามจะเป็นอะไรก็ช่างมันตอนนี้เราได้ละเจ็ดหนึ่งตรงๆละ
โอ้เจ็ดหนึ่ง
อย่าบอกนะตัวที่สามเป็นเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดบ่ ว่าหนึ่งอ่ะชัดเจน
ชัดเจน
เอาแล้ว
สองไหม
เซตผมอ่ะสีใบน้ำไอหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแล้วสี่เจ็ดไหม
ดูว่านเดี๋ยวมืดบักหลาย
อยู่ที่ เจ้าแม่
หนึ่งเจ็ดสองเบิดเลย
หมดเลย
แมนครับผม
แมวลูก
แม่จะอยู่ในไอ้ เบิดเลย
ในแอบ
แมนครับผม
กูบ้านลอตเตอรี่พัดกับมานี่
ครับ
รอลุ้นตัวที่สามนะครับ
ตัวสุดท้ายนะครับเนาะ
สองไหม
เห็นเจ็ดหนึ่งไหมครับ
สาม
เลขทูบจากผู้ที่โชคดีจากอาจารย์นะครับ อาจารย์เคยจับ ลอตเตอรี่ให้แล้วก็เคยถูกมาแล้ว วันนี้ก็อาจารย์จะจับลอตเตอรี่ให้อีก นะครับแต่รอจุดธูปก่อนนะครับ
ที่
มาลำครั้งก่อนนะเป็นงานกฐิน ไปร่วมบุญแล้วก็ไปเจอกัน ก็เลยหยิบลอตเตอรี่ให้พี่เขา
เจ็ดนั่นน่ะ
เก้าหนึ่งสองใบนะครับ
มีสิทธิ์เป็นเจ็ด
วันนี้พี่เขาเลยมาหาปู่มาแก้บนแล้วก็
มีเจ็ดมาบน
นำธูปมาจุดที่เจ้าแม่ไทรทองนะครับ
ล่างเลยเนี่ย
แต่ปรากฏว่าเลขที่ขึ้นข้างหน้านั้นเจ็ดหนึ่งครับอ่า
นี่ก็เป็นเจ็ดอีกนะครับนี่ นี่ก็เป็นเจ็ดอีกนะครับเนี่ย
ถ้าเจ็ดหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดนี่ซื้อง่ายเลยแหละ
ครับ
ซื้อเจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดจริง
ครับ
รอลุ้นสาม
ๆเจ็ด
รอลุ้น
อาจจะเป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดหรือเปล่า
ก็สาม
หัวโผล่มาแล้วนะ
เจ็ดหนึ่งมาแล้วนะครับเจ็ดหนึ่งรอลุ้นตัวที่สามอยู่นะครับผู้
มามา
อะไรเรียนพนันแล้ว
เสื้อแดง
ตอนนี้ก็กำลังฮือฮากันใหญ่เลยนะคะหลังจากที่เลขทูบออกมาสองตัวแรกเนาะเป็นเจ็ดหนึ่งนะคะตรงกับเลขของอาจารย์นอตตี้นะคะตอนนี้ก็ฮือฮาตัวสุดท้าย
ไม่รู้ก็ได้รู้เลย
เฮ้ยรู้เลย
จริง
โอ้โห
เจ็ดจริงๆ
เจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ดอย่างที่เรา
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ยอดตรงกับตัวเอง
โอ้โห
เจ็ดหนึ่งเจ็ดจริงๆนะครับเด้อ
โอ้โห
ไปหัดลอตเตอรี่
แต่คงไม่มีแล้วล่ะ
นี่นี่นี่ไปนี่
ไปปล่อยไปปล่อยเต่าอยู่บ้านเมื่อวันก่อน
หืม
เมื่อวันก่อน ไปไปปล่อยเต่าแล้วไปให้
เจ็ดหนึ่ง
ให้เอาไอ้นั่นน่ะ ให้หลานดู ทุกคนไม่เห็นนะหลานบอกว่าก็เลยถามว่า
ชัดเจนแล้วนะครับ
ได้ตัวไหนเห็นไหมหลานตัวเล็กมันบอกว่าสิบเจ็ดนั่นว่า
เออ
มันก็พุ่งกันเล่นมาเอ้าคือเขากับอาจารย์ละ
ออกเจ็ดหนึ่งจะทำอะไร
วิ่ง
วิ่งกี่รอบเจ็ดสิบเอ็ดรอบ
สาวสิบเจ็ดครับผมสาวสิบเจ็ดขอนแก่นก็สิบเจ็ดนะครับ
ขอนแก่น
ขอนแก่นก็
อาจารย์เลยอาจารย์สมรักเหรออาจารย์สมรัก
โอเคค่ะทุกท่าน
คุณพันจัดไป
เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะโอ้โหออกมาแล้วนะสามตัว
ไปพาอาจารย์ไปให้อาจารย์
ครับนี่เป็นรูปที่พี่เขาจุดเมื่อกี้นะครับ เป็นที่ที่
อาจารย์
อาจารย์ไปงานกฐินไปร่วมบุญ แล้วก็ไปเจอกันที่หน้าเวทีหมอลำก็เลยมีคนมาขายลอตเตอรี่ อาจารย์ก็เลยหยิบ เก้าหนึ่ง ให้พี่เขาถูกนะครับ วันนี้พี่เขามาแก้บนแล้วก็นำธูปมาจุดที่เจ้าแม่ไทรทอง ปรากฏตรงหน้าคือ เจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับ ไม่ต้องซื้อตัวอื่นเลย
ไม่ต้องซื้อเอ้ย
เจ็ดหนึ่งกับ เจ็ดเจ็ดอ่ามันตัวเดียวกันอยู่แล้วแต่ว่าง่ายๆเลย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ใช่ครับ
แต่ปูน่าจะบอก หนึ่งเจ็ด เนี่ยเนี่ยครับเนี่ยอ่าแต่ว่าปูกลับให้เลย เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เห็นไหมนะ
ข้างบนข้างล่าง
ให้แล้วนะครับ
จัดเลย
ไม่เลย
ตัวละพัน
มันเอิญเกินไป
บนออก
บังเอิญมันแบบเนาะ
แมน
ล่างออกหนึ่งเจ็ดบนออกเจ็ดหนึ่งทำยังไง
หนึ่งอาจารย์อยู่แล้ว
ฮะออกสองก็คูณสองป่ะครับสิบรอบ
สองนะครับเนาะแต่ว่าบังเอิญนะเราพูดกันก่อนแล้วแกมาจับ
ใช่ครับเราพูดเราดูก่อนนะเราพูดกันก่อนว่าชอบเลขไหน
โอ้นะครับ ยังบอกอยู่ไม่ใช่หน้าม้านะครับนี่เด้อ
ไม่ใช่หน้าม้า
ก็ปรากฏว่าเลขที่เห็นตรงหน้านั้น เป็นเจ็ดหนึ่งเจ็ดครับทุกคนนี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะครับทุกคนเนี่ยนะครับเบิ่งเด้อเอาแคปเด้อทุกคน
โอเคค่ะทุกท่านเราก็ได้ลุ้นนะคะเลขทูบสามตัวแล้วค่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะทุกคนตรงเป๊ะเลยนะคะ
ใช่
โอเค ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Kap tan dam sing ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่จุดธูปนะคะลุ้นตัวเลขเนาะก็ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปดูอีกครั้งนะคะ
ยืนข้างกัน ที่เขาเลยบอกว่าเพื่อนที่เขาถูกห้าใบวิดีโอคอหาอาจารย์จับลอตเตอรี่ให้ผมหน่อยจับแล้วแกก็ยังนบใส่หัวอยู่ผมอีกคนหนึ่งผมจับสิบใบ
แสดงว่าทุกคนต้องถูกหลายใบมากเลย
ถูกหลายคนอยู่ว่าเห็นใครก็จับให้หมด อีมีคนหนึงมันหมดก็เลยไม่ได้ ดีนะจับเก้าหนึ่งด้วยไม่จับหนึ่งเก้านะเลือกอยู่เลือกระหว่างเก้าสามกับเก้าหนึ่งเนาะมานั้น
มา
จะเอาเก้าหนึ่ง
แม่ถ่ายข้างหลังหน่อย
เชิญกลางฝูงชนเลยครับ
น่าจะแม่ไตรทองนะครับ
ลอตเตอรี่มา
นี่พี่เขาอีกวันนั้นจับให้ที่หมอลำต้องต้องตั้งตั้งขึ้นเลยยูทูบเปิดซอยกันเนี่ยจุดทูบแล้วได้
ยังไม่ได้กดถ่าย
เจ็ดได้แล้วครับสิบเจ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดหนึ่ง
โอ้
ตรงตรงเลย
เจ็ดหนึ่งโอ้ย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 
ไหน เจ็ดหนึ่งเจ็ดเลยเหรอ
สิบแปดล้านเห็นยังไงนี่
อุ้ยตรงเป๊ะเลย
สิบแปดล้านทำอะไรครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ให้อาจารย์เลยล้านหนึ่ง
โอ้
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
อาจารย์เลยล้านหนึ่งทำบุญ
ตรงเป๊ะครับ
ตรงเป๊ะเลย
ตรงเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ตรงตรงเลขทูบเลยนะครับ ที่จุดเลย
พี่ก็โชว์หน่อยครับ
สุดยอดนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ด
โอ้ยสิบแปดล้านนะผมข้างหน้าเป็นเลขทูบด้วยเ
เออ
ห้าหนึ่งด้วย
เก้าห้าหนึ่งข้างหน้าก็เป็นเลขทูบ
ดูดู
เลขทูบ
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
ไหนครับ
นะครับผม
โชว์ทางนี้หน่อยครับ
เพราะว่าเลขนี้แผงอื่นหมดแล้วเหลือแผงเดียว
ยินดีด้วยนะครับ
เออ
นี่ครับ
ขอซูมตรงนี้นึงครับ
อ่ะ
เดี๋ยวกล้องนั้น
อันนิ่งๆนะครับ
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น
นะครับผม
มันหมา
นี่ครับ
เป็นไปได้ยังไง
สิบแปดล้าน
สิบแปดล้านนะครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
ที่บัวขาวครับ
บัวขาวครับ รอบนี้ขอบัวขาวอีกครับ
ขอบัวขาวอีก
รอบที่แล้ว สิบสอง ล้านก็อยู่กับน้องนี่แหละอยู่นั่งอยู่โต๊ะข้างเดียวกันน่ะ
อ๋อน้องที่ทำงานถูก
ครับผมอยู่เทศบาลเมือง
ครับ เทศบาล
เทศบาล
ใช่ครับ
ได้ที่ทำกันนะเอา
เอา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 ครับ
ครับสาธุเฮงๆด้วยกันครับ
ครับ
ครับ
มา
มามาถูกวันจริง ๆ เลยนะครับ ยังเหลือไว้ให้
ครับ
ไหนขอดูอีกทีครับ
ได้เลขทูบ
อ่าชัดๆเลยครับเด้อ
นี่นะครับ
ไม่มีอีกแล้วนะครับ